พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Go-Go Town เกมแนวสร้างเมืองกราฟิกน่ารักน่ารักแถมเล่นกับเพื่อนได้ด้วย หลังจากที่ลองเล่นมาเนี่ยตัวเกมจะให้ความรู้สึกเหมือนเราสร้างสวนสนุกหรือว่าสร้างสวนสัตว์แล้วเปิดให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยขึ้นภายในสถานที่ของเราถูกไหมครับ แต่ว่าเกมเนี้ยเราจะต้องสร้างเองก็คือสมมุติจะสร้างร้านค้าขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปทำการหาไม้หาหินแล้วเอามาแปรรูปมาทำเป็นอิฐเอิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้เอาไปสร้างร้านค้าได้จริง แต่ตัวเกมก็มีเครื่องทุ่นแรงก็คือเราสามารถที่จะให้ เอ็น พี ซี เนี่ยนะครับมาทำงานแทนเราได้ครับเราไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่าง ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมจะต้องเข้ามาในเกมก่อนนะแล้วกดแท็บนะครับผมมันจะทำการเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เลือก Phone Friend นะครับอันนี้คือผมเล่นอยู่คนเดียวไงตัวเกมจะเล่นได้สี่คนใช่ไหมครับแล้วให้เรากดตัวเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับหาเพื่อนนั่นแหละนะครับซึ่งระหว่างเนี้ยเราต้องเปิด Steam Overlay ขึ้นมาก็คือกด Shift แล้วก็แท็บพร้อมกันใช่ไหมครับเนี่ยแหละท่านผู้ชมก็สามารถชวนเพื่อนมาได้ด้วยคำสั่ง invite anyone to play นะครับแล้วเราก็ invite คนอื่นเข้ามาเล่นได้เลยครับก็อย่างที่บอกว่ามันเล่นได้สี่คนนะครับอาจจะต้องเป็นเพื่อนกันใน Steam ก่อนนะไม่งั้นอาจจะเล่นด้วยกันไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวผมเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงเขาจะให้เราเนี่ยไปหาอิฐกับหาไม้มาก่อนนะครับซึ่งเราจะต้องไปทำการเอาเจ้า chainsaw มาก่อนก็คือเลื่อยนั่นเองครับตัดไม้ได้เลยแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราตัดไม้ได้เนี่ยไม้จะเข้ามาที่ตัวเราเราเราจะมีกระเป๋าอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับแต่มันก็มีเต็มด้วยนะเออแล้วเราก็เอาไม้เนี่ยมาใส่ในนี้ มันก็จะทำการผลิตเจ้าตัวไม้ที่มันเป็นแผ่นให้นั่นเองครับรู้สึกว่ามันจะใช้อย่างละสามอันใช่ป่ะอ่ะใช่ใช่ด้านขวาบนมันมีบอกอยู่ โอเคอ่ะก็เอาไปหย่อนในเครื่องนี้เยอะๆเลย จับจับใส่ใส่หย่อนหย่อนกันอยู่แค่นี้ คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการทำสามอันแล้วนะโอเคก็เก็บมาสามอันครับแล้วก็มาใส่ไว้ โอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ทำอิฐครับผมอิฐเนี่ยจะต้องไปทำในเหมืองนะฮะอ่าวิ่งไปได้เลยโอ้แป๊บนึงผมลืมเก็บอุปกรณ์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราไปเอามาเมื่อกี้เก็บก่อนเก็บก่อนเออแล้วก็เดี๋ยววิ่งเข้าไปในเหมือง ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยคือเราก็เอาอุปกรณ์มานะครับแล้วก็ไปทำการทำลายหินนะครับเราก็จะได้เศษหินมา แล้วเราก็เอาเจ้าเศษหินเนี่ยแหละไปใส่ในเครื่องนะครับมันก็จะทำการผลิตอิฐให้นะครับง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะเอออันนี้คือเบื้องต้นพื้นฐานเลยนะครับก็คือท่านผู้ชมจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะเก็บทรัพยากรนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือสำหรับการแปรรูปแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเอาไว้เก็บของนั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือการให้ เอ็น พี ซี มาทำงานแทนเรานะฮะก็คุยกับเจ้านี่นะครับแต่ว่าเออยังคุยไม่ได้เดี๋ยววางเครื่องมือก่อนแล้วกันเอาไว้ไว้ตรงนี้ก่อนอ่า แล้วก็ นี่ไงเข้ามาใกล้ๆเสร็จปั๊บมันจะสามารถกดตัว อาร์ ได้นะครับแล้วเราก็เลือกประชาชนนะครับซึ่งตัวเกมใน Demo เนี่ยเขาจะมีมาให้แปดคนนะครับถ้าเกิดอยากได้มากกว่านี้เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างพวกบ้านอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปกันแล้วกัน แค่นี้แหละ เขาก็จะทำงานให้เราเองเลย เก็บคงเก็บของให้อะไรให้ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมืออันนึงเนี่ย มันก็จะมี เอ็น พี ซี มาเอาเครื่องมือไปใช้ ส่วนอีกคนนึงเขาก็จะไปเก็บของที่ใช้มือเปล่านั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดเราอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยใช้อุปกรณ์ได้ เราต้องสร้างขึ้นมาก่อน กดตัว B-boy ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูด้านล่างมันจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ ตอนนี้ผมอยู่ในเหมืองก็คือต้องมาที่ mining zone แล้วมันก็จะมีพวกไอเทมต่างๆให้เรา craft เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องมือก็คืออันนี้ใช่ป่ะ นี่ไง อ่า ใช้ตังค์สามสิบห้าหน่วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีเครื่องมือสองอันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่า อันนี้มันจะเต็ม ทำเหมือนเดิมเลยกด B-boy ขึ้นมานะฮะ แต่ว่าคราวนี้ให้เราไปหมวด หมวดแรกสุดเลย หมวดแรกสุดเนี่ยมันจะมีไอเทมอันหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการสร้างที่เก็บของนั่นเองเห็นไหมครับ เออ เพราะนั้นท่านผู้ชมก็จะเล่นราวๆเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เก็บของเก็บของนะครับ จ้าง เอ็น พี ซี แล้วก็แปรรูปวัตถุดิบไปสร้างร้านค้านั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็หยิบของจากในลังก่อนครับ เมื่อกี้ เอ็น พี ซี เขาขนของเข้าไปใส่ในลังใช่ไหมโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่างละสามอันครับ ออกไปด้านนอกที่เดิม ทีนี้เราก็เอาไม้มาใส่ในนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็จะสร้างร้านค้าสำหรับการขายของได้แล้วนะครับผม อ่ะ ตัดริบบอนครับ แต่ยังไม่จบครับ เพราะว่าเราจะต้อง assign งานกับคนก่อนครับ เดินเข้าไปตรงนี้ กดปุ่ม R เหมือนเดิม แล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าจะเอาใครมาทำงาน และก็เราจะทำอะไรนะครับ ช่วงแรกก็มีขายโดนัท ก็เดี๋ยวขายโดนัทไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้คือให้เลือกครับว่าเราจะขายอะไร ก็เหมือนที่บอกขายโดนัทนะครับ อีกอันนึงคือเห็ดปิ้ง ก็ขายโดนัทไปก่อน โอเค แค่นี้แหละ อ่า ทีนี้นะครับ quest ต่อไปก็จะเด้งบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเอ่อไปเอาโดนัทมาใช่ไหมครับ ก็วิ่งมาหน้าเหมืองมันจะมีของ อันนี้แหละนี่แหละ คุยพุ่มหญ้านะครับ ก็จะได้โดนัทมาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บเองนะครับ เราให้บอทเก็บก็ได้ ด้านนอกเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับการจัดการพวกนี้เหมือนกัน นี่ไงเห็นไหมครับ เออเข้าไปใกล้ๆกดตัว R อันนี้ทำเหมือนเดิมเลย ก็ assign คนมาทั้งสองคนให้เขาช่วยกันทำงานที่นี่ เครื่องมือพอไหมล่ะ อยากให้เขาตัดไม้กันเยอะไหม ก็จะทำเหมือนกันในเหมืองที่ผมสอนเมื่อกี้เลย คือกดตัว B ขึ้นมา ทีนี้เราอยู่ในโซนตัดไม้ก็จะไปที่โซนตัดไม้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการวางเครื่องไม้เครื่องมือการแปรรูปวัตถุดิบ แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อไอที่เป็นต้นไม้เมื่อกี้มันจะอยู่อันแรกสุดเลยนะ เนี่ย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 ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะให้มีคนทำงานเยอะๆเนี่ย ก็คือต้องมาสร้างเจ้านี่ก่อนนั่นเองนะครับผม แต่ว่าใน demo เนี่ยตัวเกมมันมีมาให้หมดแล้วไง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันเปิดจริงอะ่ะ เราอาจจะต้องเริ่มสร้างเองใหม่ตั้งแต่แรกเลย ก็คือมันจะไม่มีอะไรมาให้อะเราก็ต้องสร้างเองหมดอะไรเงี้ยเนาะ โอเค อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราไป รับขนมมาจากพุ่มหญ้าแล้วใช่ไหมครับ เดินเข้ามาในนี้เลย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แค่นี้แหละก็จะผ่านอีกหนึ่ง quest นะครับ และหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีประชาชนเข้ามาซื้อของหรือว่าเดินเล่นในหมู่บ้านของเราแล้วนั่นเองนะครับผม โอเค quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราสร้างร้านค้าสามร้านนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราสร้างเลยแล้วกัน ซึ่งผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แหละ เดี๋ยวผมจะสร้างร้านขนาดเล็กกันแล้วกัน กดตัว B-boy ขึ้นมาครับ คราวนี้ก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ Town Center นะครับผม มันจะมีร้านค้าอยู่ อันที่สาม สี่ ห้า เป็นร้านค้าหมด แต่ว่าตังเรายังไม่ค่อยมีในช่วงแรกก็เดี๋ยวจะทำแบบเอ่อง่ายๆไปก่อน โอเค ทีนี้เขาก็จะให้เราอิฐกับไม้มาใส่ในนี้ ก็จะคล้ายๆกับที่เราทำก่อนอันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้แค่อย่างละสองอันเท่านั้นเอง ระหว่างนี้ก็รอเงินมันงอกครับ เพราะว่าเริ่มมีประชาชนเข้ามาในเมืองใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะมาซื้อของอะไรก็ว่ากันไป อันเดี๋ยวผมไปเอาของมาใส่เพิ่มก่อนแล้วกัน อะไรอยู่ในกระเป๋าผมวะเนี่ย อ๋อ อันนี้นี่นี่ใส่เข้าไปก่อน แล้วพอเริ่มมีคนแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มทิ้งขยะนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างของที่เกี่ยวกับการรีไซเคิล แต่ว่า ตังยังไม่มีครับ ตังค์ไม่มีไม่เป็นไร งั้นก็เดี๋ยวสร้างร้านค้าอันที่สองขึ้นมาก่อน วิ่งไปดูรังหน่อยสิ โอ้เขามีการแปรรูปวัตถุดิบให้ผมเรียบร้อยเลยสองอัน เอาล่ะวิ่งกลับไปดูในเหมืองด้วย ในเหมืองก็จะสบายหน่อยเพราะว่ามีเครื่องมือสองอันนะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี เขาโอ้โหทำอิฐไว้ให้ผมเพียบเลยฮะ งั้นก็เอาไปสร้างอีกร้านค้าหนึ่งต่อได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็เอาของมาใส่ตรงนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะมี Pop Up Store เด้งขึ้นมาเนาะ assign คนกับงานที่เราต้องการให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้หน่อยว่าเราจะขายอะไรดี อันนี้เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ เล็กกว่าข้างๆอีกนะครับ รู้สึกว่าผมจะวางผิดด้วยอ่ะไม่เป็นไร มันสามารถโยกย้ายได้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวใส่คนเข้าไปแล้วก็เลือกร้านค้าครับ ขายอะไรดีอะ ขายเห็ดไหม เพราะว่าในถ้ำมันมีเห็ด เออว่ะ ขายเห็ดดีกว่า เลือกเห็ดเลยอันนี้ครับ แล้วก็ขายโดนัทได้เหมือนกันเหรอเนี่ย แล้วก็มีขายเจ้านี้ด้วยโกโก้ Energy Bar ครับ แต่ว่าวัตถุดิบผมไม่มี งั้นก็เลือกขายอันเดียวไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราวางผิดเนี่ย อยากจะย้ายก็ได้นะครับ กดตัว B-boy ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วมันจะมีหมวดไอเนี้ยที่เป็นลูกศร สามารถย้ายของได้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะสมมาตรกันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายของเจ้านี้ด้วยครับ นี่นี่นี่ อันนี้มันเอาไว้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเรา ถ้าเกิดใครไม่ชอบ คือเกมมันสุ่มมาให้ไง ไม่ชอบก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มีผลกับการเล่นอะไรก็ไว้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน อ้าว ตรงนี้เต็มอีกแล้วอ่ะ งั้นก็สร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมานะฮะ เอาไว้เก็บของเพิ่มครับผม โอเค ตรงนี้สำคัญด้วยไง เป็นไม้ด้วย เดี๋ยววิ่งเข้าไปในเหมืองก่อนครับ ดูซิว่ามีคนเก็บเห็ดมาให้ยัง เราจะได้เปิดร้านที่สอง อืม ทำไมมีโดนัทเต็มเลยล่ะ ในนี้ก็มีโดนัทเหรอ อ๋อ ไม่ใช่โดนัท มันเป็น เป็นเหล็ก เป็นแร่นะฮะ โอเค เนี่ยพอมี เอ็น พี ซี มาช่วยงานแล้วค่อนข้างสบายแบบสบายมากๆเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราวิ่งเข้าไปที่ร้านค้าของเรา แล้วก็เอาของเข้าไปใส่ ตรงนี้เนาะ โอเคแค่นี้แหละร้านของเราก็จะ run ต่อไปได้แล้วครับผมอ่ะแล้วก็เกมเนี้ยมันจะมีพวกจักรยานหรือว่ารถอะไรเงี้ยก็สามารถขับได้เลยนะครับชิลๆครับผมเออไหนๆก็ขับจักรยานแล้วครับเดี๋ยวผมพามาดูบริเวณด้านซ้ายบนของเมืองคือตัวเกมมันจะมีการสร้างบ้านให้อยู่แล้วไอ้ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้คนมากขึ้นเนี่ยคือเราต้องสร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมาก่อนอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยแล้วเรากดตัว R มันจะมีบอกเลยเห็นไหมครับว่าเอ้ยที่เนี่ยมีคนอยู่หนึ่งคนนะครับสามารถใส่เข้าไปได้อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็เลือกได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็น เอ็น พี ซี บางคนเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาบอกเลย ว่าเขาอยากจะขอเข้ามาในเมืองอ่ะเนี่ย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 มันกำลังจะไปเลยรีบคุยก่อนคุยทันไหมเนี่ย อ่าไม่ทันครับผมไปซะแล้วครับนี่คนนี้ก็ได้ เออเนี่ยถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์แบบนี้ก็คุยคุยไว้นะครับเราจะได้ชวนเขาเข้ามาในเมืองได้เขาจะได้มาช่วยงานนู่นนั่นนี่ได้แล้วหลังจากนี้เขาจะเริ่มมีการทิ้งขยะไร้สาระอย่างเงี้ยลงพื้นอ่ะต้องคอยตามเก็บด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องสร้างถังขยะแต่ผมลองสร้างดูแล้วนะพวก เอ็น พี ซี มันไม่ยอมทิ้งของลงไปในขยะคือต้องให้เราเนี่ยแหละเป็นคนเก็บแล้วก็เอาไปใส่ในถังขยะแทนแต่ปัญหาก็คือว่า ขยะของเกมเนี้ยมันมีมันมีตันด้วยอ่ะอ่ะคือมันไม่ได้แบบใส่ได้ตลอดผมก็เลยจะต้องรอเก็บเงินเพื่อสร้างเจ้านี้ขึ้นมาเอาไว้แถวนี้เลยกันแล้วกันครับเนื่องจากว่าคนชอบมาแถวเนี้ยกันเยอะใช่ไหมเพราะว่าเรามีร้านค้าไงเขามาซื้อคงซื้อของอะเนาะ ก็สร้างมันตรงนี้เลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวรอตัดริบบิ้นก่อน มา โอเคเพียงเท่านี้นะฮะผมก็จะสามารถรีไซเคิลขยะได้แล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าวางตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยเพราะว่าผมต้องเก็บขยะแล้วเดินอ้อมมางั้นเดี๋ยวผมยกมันไปไว้ที่อื่นกันแล้วกันเนาะใช้ใช้แค่คำสั่งลูกศรเนาะแล้วก็เดี๋ยวยกไปบริเวณไหนดีวะเนี่ยนี่ก็แล้วกัน เออไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านค้าครับเผลอๆอาจจะต้องย้ายร้านค้าด้วยให้มันอยู่ใกล้ๆกับที่รีไซเคิลนะครับโอเคทีนี้ผมก็เก็บขยะขึ้นมานะจนเต็ม แล้วก็เอามาใส่ในนี้ครับ แค่นี้แหละก็จะทำให้อ่ามันไม่ค่อยมีมลพิษแล้วครับผมถ้าเกิดว่าขยะเยอะนี่บอกเลยว่าอันตรายครับเพราะว่าชาวบ้านจะไม่พอใจเลยครับถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาในเมืองแล้วโหแบบขยะเต็มเลยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยก็จะลำบากได้ครับทีนี้ก็อย่างที่เห็นนะเข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วครับมีผีมาซื้อของด้วย ไม่รู้ว่าวัตถุดิบผมจะหมดหรือยังนะรีบเอาโดนัทมาใส่ในร้านก่อนครับตอนนี้คนกำลังมาเยอะเลยฮะ ต้องรีบเร่งทำการผลิตเพิ่มเติมครับอันนี้เห็ดเหลือนิดเดียวเอง อันนี้ก็จะหมดแล้วใส่เข้าไป ต้องวิ่งกลับไปเก็บเห็ดที่อยู่ในถ้ำอีกทีนี้พอเข้ามาในถ้ำปัญหาเลยคือว่าเขาจะมัวแต่ขุดแร่ครับเห็ดไม่ยอมเก็บเลยครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าผมต้องทุบทิ้งเนาะอันนึงละกัน ให้ เอ็น พี ซี เนี่ยช่วยกันเก็บเห็ดบ้างครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีไอเทมไปขายเนาะ ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับคือช่วงนี้ก็คือเก็บตังค์แล้วก็ทำร้านค้าให้ครบสามร้านนะครับ เอาล่ะคราวนี้ผมก็เล่นจนสามารถที่จะสร้างร้านค้าได้สามร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านค้านี้ผมเอาไว้ขายหนังสือที่รีไซเคิลนะครับเดี๋ยวร้านนี้เอายังไงดี เอ่อมีของขายเยอะเลยแป๊บนึงมันนึงกดผิดอันนี้มันเอาพวกไม้กับพวกหินอะมาทำเป็นของเล่นขายได้เลยนะเนี่ยอืม น่าสนใจมากโอ้ส่วนนี้ต้องแปรรูปผ้าก่อนเนาะงั้นก็เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่าแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นไม้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หินด้วยอ่าเอาสองอย่างเลย ปัญหาที่ตามมาเลยคือตอนนี้มันเริ่มมีพวกสารพิษปนเปื้อนแล้วครับท่านผู้ชมจะต้องสร้างของอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับมันจะอยู่ข้างๆกับที่เราทำเครื่องรีไซเคิลเลยนะครับมันจะเป็นรูปปืนแบบนี้อันนี้แหละก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำความสะอาดเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้กับขยะไงโซนขยะมันจะชอบมีของพวกนี้เยอะโอเคแล้วเราก็ไปหยิบมานะครับมันจะเป็น bubble gun นะฮะก็สามารถที่จะชำระล้างได้ครับเห็นไหมไอ้พวกที่มันเป็นคราบอะไรพวกนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจะขอเข้าเมือง แต่ว่าดันคุยไม่ได้ครับเพราะว่าเราถืออุปกรณ์อยู่นะครับผมโอเคบ้านเมืองก็สะอาดขึ้นแล้วอย่างที่เห็นนะฮะบางทีเราเจอคนที่แบบมีกลิ่นตัวด้วยนะเหมือนเหม็นเน่ามาเนี่ยเราก็ลองเอานี้ไปฉีดดูกันแล้วกันครับ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นเรื่องของร้านค้าอันนี้กันแล้วกันที่จะต้องหาของรีไซเคิลมาทำหนังสือขายใช่ไหมครับผมดันเหลือบไปเห็นสิ่งก่อสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับอันนี้นั่นแหละ คืออันนี้นะอันนี้อันนี้อ่า Garbage Recycler ซึ่งผมก็สร้างไว้ก่อนหน้านี้แหละวางไว้ตรงนี้ครับแต่ว่าเขาจะต้องใช้เหล็กสองก้อนนะครับซึ่งเราจะต้องกลับเข้าไปในเหมืองก่อนครับจะต้องไปทำการแปรรูปขั้นสูง เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องที่เขาแปรรูปอิฐนะครับเรากด R ได้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนไปให้เขาเนี่ยทำการผลิตเจ้านี่แทนนะครับคือมันเปลี่ยนไอเทมที่ใช้ในการผลิตได้นะเสร็จแล้วเราก็ไปเอาหินอันนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครขุดมาเพียบเลย จับมาใส่ในนี้แทนเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆคือเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีเนี่ยมันอาจจะผลิตของได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะครับต้องมาลองกดเปลี่ยนดู พอเราได้เหล็กเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอามาใส่นะครับเราจะได้ทำการรีไซเคิลของได้แล้วครับนี่ไงเขาบอกแล้วว่าให้เอาขยะมาใส่นะครับอ่ะงั้นก็เอาเลยแล้วกันครับแถวนี้ขยะเยอะด้วยครับคนกินแล้วไม่ยอมทิ้งนะฮะถึงแม้ว่าผมจะวางถังขยะไว้เขาก็ไม่ทิ้งนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็มาใส่ไว้ที่นี่แค่นี้แหละครับผมเราก็จะสามารถได้รับไอเทมจากการรีไซเคิลได้แล้วนะครับพอได้กระดาษรีไซเคิลมาแล้วนะครับก็มาไว้ที่นี่ได้เลยครับผมแค่นี้แหละนะก็จบเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถขายของที่ได้จากการรีไซเคิลได้แล้วครับเพราะฉะนั้นในนี้ทุบทิ้งเลยก็ได้เนาะทุบทิ้งเลยดีกว่าไม่ได้ใช้แล้วจ้า ซึ่ง quest ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เราสร้าง dressing object ครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับจนผมมั่วเจอว่าเอ้าแค่เราสร้างอะไรก็ได้นี่หว่าครับอย่างเช่นของที่ใช้ในการเก็บพวกวัตถุดิบอะเออนั่นแหละเราวางไว้แค่นั้นแหละมันก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ quest ต่อไปครับเขาบอกว่าให้เราสร้างเจ้านี่ขึ้นมาครับ Career Builder นะครับผมก็ให้เลือกที่โซนเมืองก่อนนะด้านซ้ายล่างอะแล้วมันจะล้อมสีม่วงให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวสร้างเลยก็แล้วกันสร้างแถวไหนดีคือผมไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรไงก็เดี๋ยวจะสร้างแบบมั่วๆไว้ก่อนกันละกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะต้องสร้างติดถนนนี่ไงมันมีบอกอยู่ต้องสร้างติดถนนนะครับงั้นก็สร้างตรงหัวมุมตรงนี้ไปก่อนกันละกันครับแล้วของที่ต้องใช้คืออะไรเอ่ยวิ่งไปดูซิ อืมอืม อ่าก็คืออันนี้จะเป็นของขั้นสูงแล้วนะครับซึ่งผมเคยเล่นมาผมรู้แล้วว่าต้องทำไงก็ให้มาที่โซนป่าก่อนแล้วก็เปิดสิ่งก่อสร้างมานะครับให้ craft item เจ้านี่ครับนี่ Fabricator นะครับก็วางได้เลยครับทีนี้เขาบอกว่าใช้ท่อนไม้สองท่อนใช่ไหมไม่มีปัญหาครับก่อนหน้านี้เราวางแผนไปแล้วครับใช้งานแรงงาน เอ็น พี ซี แค่นี้แหละนะครับเจ้านี่เนี่ยจะสามารถสร้างของที่เราต้องการได้พอดีเป๊ะเลยครับผม เปิดมาเลยจ้าทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราจะต้องไปหาเจ้า Paper Realm มาก่อนสองอันนะครับถึงจะสร้างเจ้านี้ได้ซึ่งไอ้ Paper Realm เนี่ยเราคุยกับโต๊ะเดิมได้เลยแล้วกดตัว R นะครับมันจะสามารถเปลี่ยนได้ว่าเราจะไป craft อะไรซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เปลี่ยนมาครับ Paper Realm รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นั่นแหละเอา Paper Realm ไปใส่ไว้ในนี้เนาะมันก็จะผลิตแผ่นไม้ตามที่ quest ต้องการได้แล้วหนึ่งอันนั่นเอง ส่วนอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันครับแต่ว่าคราวนี้มาทำในเหมืองนะครับก็เปิดสิ่งก่อสร้างขึ้นมาครับเลือกหมวดเหมืองนะครับแล้วก็มาที่ assembler ครับอันนี้แหละ เออก็รอสร้างแป๊บหนึ่งครับอันนี้ต้องใช้อิฐกับเหล็กใช่ไหมอิฐเรามีอื้อเลย โอเคส่วนเหล็กเนี่ยไม่มั่นใจว่าได้ทำรอไว้หรือยังครับถ้าไม่ได้ทำรอไว้ก็นี่แหละครับอ๋อมีมี เอ็น พี ซี มาทำไว้ให้แล้ว เออแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยมาใส่ไว้ทำเหล็กรอ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จไปอีกหนึ่งรายการครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าอันนี้เนี่ยต้องใช้วัตถุดิบอะไรในการสร้างโอเคมันต้องการอิฐนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นของที่เราต้องการนี่หว่าเข้าไปใกล้ๆกดตัว R ได้นะครับมันจะมีของอีกสองรายการซึ่งเราต้องการเจ้านี้ใช่ป่ะก็ใช้เป็นเหล็กนั่นเองครับผมซึ่งเราก็มีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวขนเหล็กมาใส่เจ้าเครื่องนี้เลย โอเคแค่นี้แหละนะครับก็รอให้มันทำเสร็จเนาะเราก็จะสามารถทำ quest ต่อได้แล้ว เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกคนที่จะมาทำงานและเลือกวันได้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคนเนี่ยเขาจะคอยทำการขนส่งสินค้าให้ครับคือก่อนหน้าเนี่ยผมจะต้องไปเก็บโดนัทแล้วเอามาไว้ตามร้านค้าเองใช่ไหมครับคือตอนนี้มีคนที่เราจ้างมาเนี่ยเขาจะทำหน้าที่นี้ให้ได้แล้วนั่นเองครับส่วน quest ต่อไปเนี่ยก็ต้องเก็บเงินให้ครบห้าร้อยก่อนครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับพอคนมาเยอะทีไรนี่มีปัญหากับขยะทุกทีจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้แหละไปแปรรูปทำหนังสือขายเหมือนเดิมครับ เมืองก็เริ่มแออัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่นึกสภาพเล่นกับเพื่อนแบบ สี่ห้า คนอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะเถื่อนขนาดไหนกันเชียว แล้วผมจะบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินมาด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวเกมเขาสร้างฟาร์มไว้ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการทำทั้งน้ำผึ้งเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวอะไรพวกเนี้ยนะทำให้เราสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะ หาคนมาทำงานเพิ่มก็ได้เลยเต็มที่เกมไม่ได้ตั้งค่าไว้ให้นะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีพวกการตกปลาด้วยเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าเขาทำมาให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับเอาพูดง่ายๆคือมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะนั่นแหละแต่ผมคิดว่าอันนี้พูดเหมือนเดิมเลยพวกเนี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดเกมเปิดจริงเนี่ยเขาคงไม่ได้สร้างพวกนี้มาให้ตั้งแต่แรกนะครับน่าจะแบบไปเริ่มใหม่เลยล่ะเราต้องทำเองทุกอย่างอะไรแบบนั้น โอเค ก่อนจากลากันไปครับ เราไปดู setting หรือว่า option กันบ้างดีกว่าครับ ก็จะมีการปรับเสียงนะครับ มี streamer mode ด้วยนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันทำไมต้องปรับนะครับ อาจจะมีเพลงที่ผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะไรไม่มั่นใจ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่ากราฟิกต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้คือผมเปิดไว้สูงที่สุดตามที่เกมบอก แต่ว่าเรื่องของคุณภาพของแสงตัวเกมไม่ได้ปรับไว้ให้นะ แต่พอลองปรับดูแล้วผมก็ไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างกับตอนที่เราเล่นเมื่อกี้สักเท่าไหร่อ่ะ มันก็แค่เป็นคุณภาพของแสงอะมั้ง ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วใช่ไหมครับ อ่ามันจะมีเรื่องของภาษาใช่ป่ะที่ลองเลื่อนๆดูก็จะพบว่ามีภาษาไทย อันนี้ผมพูดตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนาะ